ปรากฏว่าเมื่อกี้เนี่ยมีน้องเขาเดินออกมาแล้วก็บอกว่าป้าครับป้าครับ
ก็แม่ก็แก่จริงนะ
ทุกคนมีเรื่องจะบอกอย่าอมเข้าไปฉันมีเรื่องจะบอก คือมาซื้อของที่เซเว่นปากช่องทุกคนแล้วก็ลืมเอาของ วางอยู่ที่ตรงเคาน์เตอร์แหละจ่ายตังค์แล้วก็ออกมาเลยปรากฏว่าเมื่อกี้เนี่ยมีน้องเขาเดินออกมาแล้วก็บอกว่าป้าครับป้าครับ
ก็แม่ก็แก่จริงนะ
ก็บอกป้าครับป้าครับป้าลืมของอ่ะโอ้โห
ก็ ถูกแล้วป้าถูกแล้วว่าหน้าซีดป้าหน้าซีดเลยเนี่ย
น่า สิเลย ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นค่ะ
แก่จริงดูนี้ดูตรงนี้
ใช้ครีมเชอร์แตมยังไม่ได้แก่
ดูตรงนี้มันมีฟี
หน้าผากเธออันนี้เขาเรียกหน้าผากเธอเขาบอกหน้าผากรวยแบบเนี้ย
ไหม
เซ็งเลยอะทุกคนคือแบบโอ้โหนี่คือคนแรกอะที่พูดเรียกป้าครับป้าครับเนี่ยโอ้โหแม่แบบแม่ตกใจแม่ อึ้งแล้วแม่ก็จะหัวเราะดีหรือว่ายังไงดีอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าก็แก่จริงว่ะ มันแบบมันไม่สวยแล้วอะ มันแก่แล้วอะ
บอกแล้วแกเลย
ก็สวย
หน้าดำไป
ไปที่ไหนละขาวจั๊วอยู่เนี่ยใช้ครีมเชอร์แตมโอ้ยเดี๋ยวให้ดูเลยคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณเนี่ย
ทุกคนอย่าไปใช้ครีมเลยนะมันทำให้หน้าดำปีเหมือนคางคก
ถ้าฉันไม่ได้ขายครีมฉันคุณ ไม่ซื้อครีมฉันใช่ไหมใช่ไหมแล้วเธอก็จะได้กลับไปอยู่ใต้กับแม่เท่าเพราะฉันไม่มีเงินส่งให้เธอเรียนค่ะ เอาไง
ซื้อเยอะๆนะคะเพราะว่าของมันดีนะคะผมเท่ไหมครับตาเหลืองได้ไหมครับ
ไปไปไป ทุกคนมีเรื่องจะบอกอย่าอมเข้าไปฉันมีเรื่องจะบอก คือมาซื้อของที่เซเว่นปากช่องทุกคนแล้วก็ลืมเอาของ วางอยู่ที่ตรงเคาน์เตอร์แหละจ่ายตังค์แล้วก็ออกมาเลยปรากฏว่าเมื่อกี้เนี่ยมีน้องเขาเดินออกมาแล้วก็บอกว่าป้าครับป้าครับ
ก็แม่ก็แก่จริงนะ
ก็บอกป้าครับป้าครับป้าลืมของอ่ะโอ้โห
ก็ถูกแล้วป้าถูกแล้วว่าหน้าซีดป้าหน้าซีดเลยเนี่ย
หน้าซีดเลย ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นค่ะ
แก่จริงดูนี้ดูตรงนี้
ใช้ครีมเชอร์แตมยังไม่ได้แก่
ดูตรงนี้มันมีฟี
หน้าผากเธออันนี้เขาเรียกหน้าผากเธอเขาบอกหน้าผากรวยแบบเนี้ย
ไหม
เซ็งเลยอะทุกคนคือแบบโอ้โหนี่คือคนแรกอะที่พูดเรียกป้าครับป้าครับเนี่ยโอ้โหแม่แบบ แม่ตกใจแม่อึ้งแล้วแม่ก็จะหัวเราะดีหรือว่ายังไงดีอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าก็แก่จริงว่ะ มันแบบมันไม่สวยแล้วอะ มันแก่แล้วอะ
บอกแล้วแกเลย
ก็สวย
หน้าดำไป
ไปที่ไหนละขาวจั๊วอยู่เนี่ยใช้ครีมเชอร์แตมโอ้ยเดี๋ยวให้ดูเลยคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณเนี่ย
ทุกคนอย่าไปใช้ครีมเลยนะมันทำให้หน้าดำปีเหมือนคางคก
ถ้าฉันไม่ได้ขายครีมฉันคุณไม่ซื้อครีมฉันใช่ไหมใช่ไหมแล้วเธอก็จะได้กลับไปอยู่ใต้กับแม่เท่าเพราะฉันไม่มีเงินส่งให้เธอเรียนค่ะ เอาไง
ซื้อเยอะๆนะคะเพราะว่าของมันดีนะคะผมเท่ไหมครับตาเหลืองได้ไหมครับ
ไปไปไป